อ่า สาดกับแสงอาทิตย์ครับไม่เห็นละ
ฟังไปเมื่อสักครู่นี้มีสองข้อมูลก็ต้องขออภัยนะครับที่เขียนมาว่า ปอธัญการและก็ร้านนิวดื่มฟ้าหรือว่า หลังนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งบอก
ฐานที่หนึ่งครับอาจารย์นัมเบอร์ห้าเจ็ดครับ
ธัญการ ครับครับสักครู่นะครับ
ครับถูกถูกต้องครับชัดเจน
รับทราบครับรับทราบ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ ยกธงเขียว ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่งบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของบริษัทประหยัดทัวร์ เบอร์ห้าสิบเจ็ด เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม
ของค่ายเทพเวลาครับ
สอง หนึ่งไป
ก็ดูนี่นะครับขอ
พร้อมอยู่ที่ฐานที่สี่นะครับ ขอข้อมูลครับ
พี่น้องนะครับที่ได้รับผลกระทบจากบั้งไฟนะครับ
ฐานที่สี่นัมเบอร์สองครับอาจารย์
ให้ที่รู้กันว่า กรรมการเราจะไปดูแลอยู่นะครับ
เคยเบิ่งคลิปเจ้าติดตามอยู่เคยนึกซื้อว่าออก
นี่ครับฐานที่สี่ number สองครับของคุณกฤษดาสามารถนะครับ
ข้าหู
พี่น้องทางบ้านพุทโธบรรพพะคนเด้อ นะ
อันนี้ห้าฐานบั้งไฟแสนทั้งหมด
ไฟกำลังโน้มกำลังไหลลงมา ฟังวิทยุอยู่กะเราไต่ตารางเฮี้ยนไว้ ใครของไฟเป็นผู้มีนกหวีด
ตารางเฮียน YouTube ครับ
รอสักครู่ครับรอสักครู่
YouTube อยู่ค่ายไหนเจ้า
โอ้ยังบ่เบรกเด้อครับยังบ่เบรกเด้อ
หายไปแล้ว
ฮะ
ยังโน้มยังไหลอยู่นะครับ
คุณรถไถ ไถบังไฟบ่
อิสระนักอยู่ไกลจังเบา
ซื้อเจ้าของเลยบ่
หน้าฐานรอสักครู่นะครับ
บังไฟมือนี่มาจากบัง
หมอกควันยังเยอะอยู่ขอเวลานิดเดียว
บ่มาเศร้าเฮ็ดแล้ว
มันเก่ง
โอ้มันเจ๋งได้จังได
ฐานที่สี่หมายเลขสองรับทราบครับขอบคุณครับ
คนเฮ็ด มันเจ๋งน้ำหยัง
ฐานพร้อมบอลถ้าพูดหน่อยต้องรีบมืดโอเคเนาะ
บ่ บ่
โอเคนะครับ
อ่าเจ้าของค่ายบั้งไฟครับมายืนอยู่ใกล้ๆ
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่หมายเลขสอง ของคุณกฤษดาสามารถ
อันนี้อันนี้ให้ดูเขา
มอบหมายให้กับทางด้านสากลการช่าง
เขาบั้งไฟมาเตรียมไว้ครับ
จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อมสาม สอง หนึ่งไป
ไม่ไฟ อันนี้เขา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 ทิ้งห่าง เบื้องตั้งบั้งไฟ ค่ายบั้งไฟล้าน ที่ใส่เสื้อเขาเป็นค่ายของใครของมัน
ท่านอาจารย์ เอาข้อมูลไปครับ
แต่แต่แต่ละค่ายครับเขาจะรับ
ฐานที่สามหมายเลข
หมายเลขสามสิบ
ผิดชอบ
นัมเบอร์
สี่
บั้งไฟในค่ายตัวเองที่
สามสี่ครับ
หมายเลขสามสิบสี่ครับของคุณครูศิริรัตน์อ่อนจันทร์ครับ
ลูกค้าเขามาซื้อถวายครับ เขาจะเป็นคนเอาขึ้นมาจุดเอง
ดอนเสาหงส่งเข้าประกวดนะครับ
พร้อมนะครับ ทุกจุด ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สามหมายเลขสามสิบสี่ ของคุณครูศิริรัตน์อ่อนจันทร์ มอบหมายให้ทางด้านหลานเจ้าปู่ดอนเสาหงเป็นผู้สร้างสรรค์
นี่ครับ จุดแล้วครับนี่คนคนจุดบั้งไฟนั่งตรงนี้ครับจะดูนะ
จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ขันไฟเดินนกพีเดนนกพีเดนนกพีนกพี
อันนี้เป็นควันบั้งไฟ
ต่อไปนะครับอาจารย์ ฐานที่สองนัมเบอร์สี่เก้าครับ
ขอบคุณครับเบอร์สี่เก้าเบอร์สี่เก้าเป็นบ้องไฟของ คุณปราณีภูภาสีถูกต้องนะครับ
เป็นบ้องไฟห้าหมื่นครับอาจารย์
เป็นบ้องไฟขนาดห้าหมื่นนะครับบ้องไฟขนาดห้าหมื่นนะครับ
เดี๋ยว บั้งไฟตลาดขนาดห้าหมื่นก็คือเล็กเล็กกว่าบั้งไฟแสนนะครับ
หน้าฐานพร้อมหรือยังจุดนี้เนี่ยพอเห็นมันมืด ผมไม่กล้าปล่อยไม่เห็นบ้องไฟ
ปล่อยปล่อยเลยครับอาจารย์ครับปล่อยเลยครับ
ได้นะครับ ต่อไปจะจุดบ้องไฟขนาดห้าหมื่น เบอร์สี่เก้า ฐานที่สองเบอร์สี่เก้าเป็นบ้องไฟของคุณปราณีกุม กุมภาสี
อ๋อเขาเขาก็มีซักลอกให้นี่ครับเขานึกว่าใช้คนหามขึ้น
มอบหมายให้ออยไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์
เขามีชักลอบขึ้น
พร้อม สามสองหนึ่งไป
มันก็เล็กกว่าบั้งไฟแสน
ไปทั้งคุณนะพี่น้องทั้งดอนเจริญบ้านเฮาเด้อ ไฟเดียหลัง
ไฟเดียหลัง
พายดำดูแลด้วยพายดำ
เมื่อสักครู่
ไฟแห้งบ่ เบิ่งเอาเด้อป่าทั้งหมด ไปทั้งดอนเจริญ
พี่น้อง ทางดอนเจริญนะครับ ฟังวิดีโอกันเงินนาไปตั้งฟ้าไว้ แต่ว่าไกลอยู่ดอก บ่ฮอดดอกมันก็พัดอยู่ออกมาทางซี่คือเก่านะ
เบิ่งเนี่ยแหละมันไกลๆอยู่แหละแต่ว่ามันเซินมาน้ำล่มเด้